นะฮะ ท่านก็เพียงแต่อธิบายความเห็นของท่านก็ถือว่าเป็นคำถามแล้วกันนะครับเชิญนะ
ท่านที่เคารพครับกระผมจิรายุ ห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต18คลองสามวาในฐานะกรรมาธิการนะครับ ผมจะขออนุญาตตอบท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาสอบถามหลายท่านด้วยกันนะครับผมรวบรวมคำถามมานะครับ ประเด็นที่1ครับตอบท่านพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับในกรณีที่ท่านบอกว่ากทมชะลอตั้งแต่เริ่มมีการพิจารณาของกรรมาธิการขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นความจริงครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหกนะครับไม่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คุณพุทธิพงศ์ครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะ ท่านให้สัมภาษณ์สื่อสารมวลชนปรากฏเป็นข่าวไปทั่วนะครับว่า กรุงเทพมหานคร มีผลงานดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี จนจะครบ 24,000 ตัว ภายในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ว่าพูดหรือว่าท่านพุทธิพงศ์ได้กรุณาถามแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของการ ซื้อถูก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกรรมาธิการจะประท้วงกรรมาธิการเนี่ยคืออย่างเงี้ย เดี๋ยวท่านนั่งก่อนนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวนะคือคณะกรรมาธิการเนี่ยเมื่อเวลาตอบในตอบข้อซักถามของท่านสมาชิกเนี่ยนะครับ ก็เอาประเด็นที่ท่านสมาชิกเนี่ยสงสัยท่านก็ตอบตามประเด็นนี้ท่านได้ถามผู้มาชี้แจงหรือไม่แต่ถ้าท่านไปเอาบรรยากาศข้างนอกนะว่าผู้ว่ากทมจะพูดอย่างไรเนี่ยอันนี้ ไม่ได้อยู่ในรายงานกรรมาธิการ นะครับขอให้ตอบในรายงานกรรมาธิการนะครับ เพราะวันนี้เห็นใจทางกทมเหมือนกันตั้งแต่เช้าจนค่ำมีแต่เรื่องกทมทั้งนั้นเลย ผมยังไม่เห็นอดีตผู้ว่ากทมพูดสักทีเลยนั่นเนี่ยท่านนั่งอดทนมากเลยเชิญตอบต่อฮะเดี๋ยวท่านคอยชี้แจงสุดท้ายดีกว่าฮะอย่างนั้นจะไม่จบ เชิญนะ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมชนินทร์รุ่งแสงนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญคือจะเห็นด้วยกับท่านประธานนะครับที่ย้ำกับเพื่อนสมาชิกที่เป็นคณะกรรมาธิการว่าสิ่งที่จะชี้แจงเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่มีการประชุมหารือและเป็นข้อมูลในคณะกรรมาธิการ นะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านพูดถึงเรื่องกทม จะติดตั้งกล้องแล้วมีการชะลอออกไปเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยผมยืนยันว่าในกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเพราะตรงนี้เป็นข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมาธิการเพราะเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะมา ชี้แจงในคณะกรรมาธิการในฐานะกรรมาธิการครับ
ผมก็พยายามนะครับ แล้วก็บังเอิญอยู่ช่วงใกล้เลือกตั้งแล้วมันก็กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงกันอย่างนี้แหละครับ เอาเฉพาะในรายงานนะคือเวลาเราชี้แจงต่อสภาเนี่ย กรรมาธิการทุกท่านเนี่ยท่านต้องยึดถือในรายงานของท่านเป็นหลักก่อนนะครับถ้าท่านไม่ยึดถือในรายงานของท่านนะครับเดี๋ยวท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับเลยไม่มีหลักว่าจะมีข้อเท็จจริงอะไรปรากฏในเอกสาร นะครับ ส่วนข้อเท็จจริงท่านจะอธิบายว่าได้เชิญมาแล้ว กรุงเทพมหานครหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องตอบอย่างไรนั้นน่ะอันนั้นได้เพราะว่ามันจะบันทึกในรายงานถึงแม้ว่าไม่มีในรายงานเล่มนี้นะครับมันจะมีในรายงานฉบับใหญ่ของสภาอยู่อันนั้นเขาไปค้นคว้าได้นะครับเชิญครับ
ประธานครับผมพยายามจะอยู่ในกรอบนะครับเพียงแต่ว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ถามประเด็นนี้ผมก็ตอบตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏเป็นความจริงนะครับไม่ต้องตรวจสอบว่าเป็นข้อเท็จจริงประเด็นต่อมาครับท่านประธานครับที่คุณพุทธิพงศ์ได้กรุณาถาม แล้วก็อภิปรายที่อยู่ในรายงานนะครับก็คือเรื่องของการซื้อถูกกว่าหน่วยงานอื่นไหม ผมก็ขออนุญาต อธิบายสั้นๆอย่างนี้นะครับท่านพยายามจะเปรียบเทียบซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเสียมารยาทนะครับ เอกสารฉบับนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครก็ไปจัดพิมพ์เองด้วยทั้งๆที่กรรมาธิการก็ยังไม่ได้รายงานในที่ประชุมท่านก็อ้างลักษณะเช่นนี้แหละครับก็คือซื้อถูกกว่าหน่วยงานอื่นๆแต่เมื่อดูไปแล้วเนี่ยท่านประธานครับยังไงก็ซื้อแพงกว่านะครับถ้านับกันเศษสตางค์เนี่ยกทมซื้อ400 บาท50 สตางค์ต่อ1เมตรนะครับ ขณะที่หน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับเช่นกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ท่านอ้างถึงทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ในรายงานเนี่ยก็ซื้อถูกกว่าอยู่แล้ว ในคณะกรรมาธิการก็ซักถามครับว่าเวลาซื้อของเยอะๆที่เขาเรียกว่ายกเข่งเนี่ยท่านประธานครับกรุงเทพมหานครซื้อ 20,000 กว่าตัว ท่านยังได้ราคานี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆเช่นกฟน.พัทยาปปช.การท่าอากาศยานต่างๆที่เราเรียกมาสอบเนี่ยนะครับ เขาก็ตอบตรงกันครับบอกว่า เขาซื้อน้อยในราคาแบบนี้เนี่ยเหมาะสมแล้ว ส่วนกรณีราคา400 บาทต่อเมตรเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ย ในที่ประชุมกรรมาธิการเราก็ถามครับว่าท่านซื้อ400 บาทต่อเมตรใช่หรือไม่ก็ตอบว่าใช่ครับ สุดท้ายปลายทางพอเมื่อเรียกหน่วยงานอื่นๆเข้ามาเนี่ยท่านประธานครับก็ปรากฏว่ามีการแทรกรายการเข้าไป11รายการนะครับท่านดูในรายงานอยู่ในเล่มนี้นะครับไม่ใช่แค่7รายการ ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับเพราะว่าบางรายการซ่อนอยู่ด้วยกันอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านอภิปรายไปครับเช่นค่าขนส่ง ค่าประกันอย่างนี้เนี่ย ผมก็ยกตัวอย่างในห้องประชุมครับบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเนี่ยฮะหน้าห้องหน้าโต๊ะท่านประธานเนี่ย ท่านประธานซื้อสายแยกไหมหรือท่านซื้อจอแยกไหมท่านซื้อฮาร์ดดิสก์แยกไหมท่านซื้อเมาส์แยกไหม เวลาซื้อมันก็ต้องซื้อยกลังมาแหละครับแล้วก็ต่อทดสอบใช้ครับ ถ้าเขาใช้ไม่ได้เราก็ต้องบอกผู้ขายบอกเอ๊ะคุณใช้ไม่ได้นะคุณต่อสายยังไงสายคุณมีปัญหาไหม ในที่ประชุมก็ถามครับเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องไปซ่อนเรื่องค่าประกันไว้ ถึงขนาดถามกันครับว่าจำนวน1 ล้านเมตรเนี่ยท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ คิดเป็นประมาณเกือบหลายร้อยกิโลเนี่ยนะครับประกันอุบัติเหตุไว้เนี่ยรถมันชนเสาไฟฟ้ากันทุกวันไหมครับ และถ้าชนเนี่ยมันขาดที่1,000 เมตร100 เมตรไหมมันควรจะซ่อมเป็นบางจุดไหมและเวลาประกันโครงการเช่นโครงการหนึ่งเนี่ย127 ล้านบาทบางโครงการ700 กว่าล้านบาทเนี่ยครับทำไมไม่ท่านไม่ประกันโครงการนั้นไว้ล่ะครับ เช่นบริษัทกทำ777 ล้านบาทเมื่อมีรถไปชนเสาไฟฟ้าพังหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ท่านซ่อมเฉพาะโครงการของท่านโดยคิดเงินประกันได้หรือไม่ ก็เป็นข้อซักถามในที่ประชุมนะครับจึงเป็นข้อสังเกตครับว่าการซื้อเนี่ยมันผิดปกติจริงๆ เราก็พยายามจะอลุ่มอล่วยบางเรื่องนะครับเอาละบางเรื่องเราตรวจสอบไม่ได้ในเชิงลึกเพราะเป็นการเขียนกติกาในการ e-auction ประเด็นต่อมาครับที่ท่านพุทธิพงศ์พูดไว้นะครับก็คือเรื่องการประมูล e-auction ผมไม่เคยเป็นผู้รับเหมาครับแต่เวลาผมต่อของเนี่ยนะซื้อผ้า199บางทีต่อ150เขายังลดให้ครับนี่โครงการ 2,400 ล้านบาทท่านสมาชิกครับ บางโครงการน่าตกใจมากนะครับกด e-auction กัน ลด100,000 200,000อย่างโครงการบางโครงการ127 ล้านบาทนี่ครับลด 200,000 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.018% นะฮะ เมื่อสิริรวมแล้วท่านประธานครับท่านสมาชิกครับ 2,400 ล้านบาทเนี่ยลดไปได้7ล้านบาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 0.003% ผมว่าท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้พอมีความรู้ครับเรื่อง e-auction ไม่ว่ากันครับ ไล่คนจนมุมมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับแต่ว่าทำเพื่อประชาชนได้ไหมเป็นโอกาสคราวต่อไปได้ไหม ประโยชน์ CCTV มีดีทั้งนั้นแหละครับเนี่ยฮะกทมเขาก็ทำบอกว่าจับคดีนั้นคดีนี้ได้ไม่เคยบอกเลยครับว่าไม่ดี ไม่เคยบอกครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านซื้อถูกท่านทำได้ดี ท่านทำไปครับพวกเรามีหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบท่านยังตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างเข้มข้นพวกผมตรวจสอบกทมก็เป็นสีสันในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นเองครับ เรื่องต่อมาครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่คุณพุทธิพงศ์บุญการพูดนะครับ ผมบอกได้เลยครับพูดลอยๆ เพราะมันไม่มีในรายงานอะไรใดๆเลยกทมก็จัดทำตามปกตินะครับ ท่านสั่งชะลอจริงๆครับผมไปค้นข้อมูลครับกทมก็จัดซื้อจัดจ้างตามปกติครับบริษัทกขคงจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งตามปกติครับ ไม่ได้มีตรงไหนเลยนะครับที่เขาไม่ทำ และท่านก็พยายามจะอธิบายต่อด้วยครับท่านผู้ว่าบอกว่าจะเสร็จแล้ว 24,000 ตัว เพราะฉะนั้น4ประเด็นของท่านพุทธิพงศ์เลยครับ ประเด็นต่อมาครับท่านสมาชิกครับคุณอรรถวิทย์เช่นเดียวกันครับอ้างว่าซื้อราคาถูกกว่าขีดเส้นใต้บอกว่าถูกกว่า500 ครั้ง ผมก็บอกชัดเจนต่อมาครับว่านับตัวเลขเนี่ยนะครับถ้าท่านไม่ตกเลขและท่านบวกลบคูณหารได้ถูกต้องเนี่ยกทมก็ซื้อแพงผมขีดเส้นใต้1,000 ครั้งเช่นเดียวกันครับ400 บาท50 สตางค์นะครับไอ้หน่วยงานอื่นๆซื้อหลักร้อยหลักพันเขาซื้อประมาณ395 บาท มันแพงกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับของกทมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไงก็แพงครับ ต่อมาครับที่ท่านบอกว่ากล้องดัมมี่ ต่างประเทศมีการอ้างกันไหม ในที่ประชุมกรรมาธิการครับอ้างกันตลอดบอกว่าอังกฤษทำบ้างประเทศนั้นประเทศนี้ทำแต่พอขอพยานหลักฐานขอเอกสารตอบไม่ได้ครับนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่อังกฤษถูกอ้างผมก็บอกเอ๊ะคุณอ้างอย่างนี้คุณเอาเอกสารมาสิครับรับรองสิครับว่าเขามีจริงก็ไม่มีการรับรองแต่ประเทศไทยมีเพราะฉะนั้นผมจึงเป็นกรรมาธิการคนหนึ่งครับที่เขียนอยู่ใน15ข้อบอกว่าประเทศไทยจะต้องไม่มีกล้องดัมมี่หรือว่ากล้องปลอมหรือว่ากล้องหลอกอีกต่อไป อันนี้ชัดเจนนะครับ ประเด็นต่อมาครับในส่วนของ คุณเอกนัฏพร้อมพัฒน์เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ท่านได้พูดไว้ ท่านกล่าวอ้างว่าช้า ก็ลักษณะเดียวกันครับกับท่านพุทธิพร นะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าช้าหรือไม่อย่างไรแต่ท่านต้องไปตรวจสอบกทมครับ เขาทำตามปกติแหละครับท่านอยู่ใกล้ตัวมากกว่าผมอีกคุณรัชดาก็อยู่ใกล้ตัวมากกว่าผมอีกท่านน่าจะตอบได้มากกว่าผมด้วยซ้ำว่าเขาช้าจริงไหม นะครับประเด็นต่อมาครับเรื่องการบำรุงรักษาซ่อมแซม67 บาทผมพูดไปแล้วนะครับในกรรมาธิการถามกันเยอะมากว่าทำไมต้องแยกเป็นเมตรอีกหน่อยซื้อคอมพิวเตอร์ก็ต้องแยกสายเป็นเมตรด้วยซื้อสาย5 เมตรอยากเอาจอตั้งนี่เอาเครื่องฮาร์ดดิสก์ตั้งนู่น รับค่าประกันสายเพราะสายยาว ทำไมไม่คิดทั้งระบบล่ะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของกรรมาธิการชัดเจนครับท่านที่เคารพครับ เรื่องต่อมาครับ ในเรื่องที่ผมให้ความเห็นไว้นะครับท่านประธานครับอยู่ใน หน้า42นะครับขออภัยครับในหน้า40ครับท่านสมาชิกไล่ดูแต่ละประเด็นได้เลยนะครับ เรื่องแรกครับมีผู้วิพากษ์วิจารณ์ในเว็บไซต์ครับ นักข่าวอิสระเขาร้องผ่านเว็บไซต์ว่าไปเจอกล้องปลอม คือถ่ายไม่ได้ พอไปดูใกล้ๆเห็นมีแต่กล่องอ่ะถ่ายไม่ได้ ก็มาร้องที่พรรคเพื่อไทยครับเราก็ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานยังเขาบอกเกิดขึ้นได้ประมาณสัก 5-6 เดือนแล้ว เพียงแต่ว่าคนก็สงสัยเพราะมีกรณีบางคดีครับ มีคุณแม่ท่านหนึ่งมาร้องที่พรรคครับบอกว่าลูกโดนแทงตาย ปรากฏไปขอกล้องจากตำรวจครับผมถามตำรวจท่านผู้กำกับที่นั่งอยู่นี่ตัวแทนจากบชน.ครับ บอกว่า ตำรวจไม่ค่อยมีกล้องในลักษณะจับอาชญากรรมครับมีแต่กล้องบก.02 คือถ่ายภาพป้ายแดง แล้วก็ถ่ายภาพพวกฝ่าไฟแดงอย่างนี้เป็นต้นครับท่านที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นมันก็จึงเกิดปัญหาว่าเอ๊ะเราทำงานถูกที่ถูกทางไหม ในเมืองนอกครับกล้องวงจรปิดจะต้องขึ้นกับ อาชญากรรมนะฮะก็ต้องขึ้นกับตำรวจครับ ตำรวจมีหน้าที่ติดตามดูมีเหตุการณ์โน่นนี่นั่นก็เอาภาพออกไปไปตามจับคนร้ายแต่กรุงเทพมหานคร ดันขึ้นกับส่วนราชการปกครองท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตในที่ประชุมบอกว่ามันไม่เหมาะ ประเด็นต่อมาครับ ในการจัดซื้อข้อ5นะครับที่ผมให้ข้อสังเกตไว้ครับก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ควรจะซื้อกล้องพลางหรือว่ากล้องหลอกกล้องดัมมี่ครับไอ้กล้องลวงโลกในสื่อมวลชนเขาไปเขียนกันนะครับพวกเราก็ใช้คำว่ากล้องดัมมี่จนหลายท่านเนี่ยเข้าใจดีเข้าใจคำนี้ครับ เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้ากทมไปติดตั้งไว้เช่น ท่านไปติดตั้งไว้ตามบ้านเนี่ยเป็นเรื่องบุคคลครับไม่มีปัญหาเพราะบ้านใครอาจจะติดไว้หลอกโจรบ้านนี้มีกล้องวงจรปิดไม่ว่ากันเป็นเรื่องปลอดภัยส่วนบุคคล แต่ถ้าท่านไปติดหน้าโรงเรียนอย่างเช่นวิทยาลัยกรุงเทพครับผมพาสื่อมวลชนไปดูก็ชัดเจนครับตัวหนึ่งติดจริงตัวหนึ่งติดปลอมไม่มีกล้อง และถ้าเกิดมีใครไปทำร้ายนักเรียนหรือเกิดอะไรขึ้นลักวิ่งชิงปล้นกันตรงนั้นขึ้น กรุงเทพมหานครตอบยังไงเลยครับกล้องเสีย บันทึกภาพไม่ได้คำนี้ได้ยินชัดครับแล้วก็ปรากฏตามสื่อมวลชนบ่อย เราจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยมันไม่ควรมีเลยไอ้กล้องปลอมเนี่ยนะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับหลายท่านพูดไปแล้ว ประเด็นต่อมาครับ ผู้แทนกรุงเทพมหานครแม้จะชี้แจงว่ามีการถอดกล้องพรางไปแล้วแต่ก็ยังพบว่าราคาของกล้องหลอกหรือว่ากล้องพรางมีความราคาแพงเกินไปนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปผมไม่ได้ลงรายละเอียดครับ แต่ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดของกทมที่ผ่านมาพบว่ามีการกำหนดราคาทั้งระบบต่อผู้ประมูลงาน ควรจะกำหนดทั้งระบบนะครับ เช่น หน่วยงานปปช.ครับผมดูจากรายละเอียดตอนที่เรียกเขามานะครับเขาส่งเอกสารมาผมถามเขาว่าโครงการเขาเท่าไหร่เขาบอก15ล้านบาทผมถามกี่ตัวติดประมาณ300กว่าตัวโดยประมาณนะครับผมจำตัวเลขไม่แน่นอนอยู่ประมาณนี้ แล้วผมก็ถามเขาครับว่าการติดของเขาเนี่ย ใช้วิธีการติดลักษณะใดคือแขวนบนสายหรือร้อยตามท่อผ่านฝ้าหรือส่งคลื่นไมโครเวฟ เขาบอกเขาติดเหมือนกทมลักษณะคล้ายกันครับ เมื่อเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยท่านที่เคารพครับ ราคาเขาเนี่ยก็ยังถูกกว่ากทมทั้งที่ปริมาณน้อยกว่า ไม่ว่ากันครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะครับในฐานะกรรมาธิการ ประเด็นต่อมาครับการจัดซื้อด้วยระบบ e-auction เนี่ยนะฮะ ผมไม่มีความรู้ครับชีวิตเป็นสื่อสารมวลชนไม่เคยประมูลงาน แต่พอดูแล้วมันแปลกใจอย่างที่ผมอธิบายท่านสมาชิกที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันน่าแปลกใจครับบริษัทซ้ำๆท่านดูชื่อได้เลยครับอยู่ในรายงานครับ หลายท่านทำเป็นผู้รับเหมาหลายท่านประมูลงานจากรัฐท่านรู้ บริษัทคู่เทียบมีไหมบริษัทต่างๆมีไหมไม่ว่ากันครับแต่เรามองว่ากทมน่าจะยกเลิก หรือว่ารัฐบาลหรือว่าประเทศนี้อนาคตพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลท่านยกเลิกก็ได้นะครับหรือว่ารัฐบาลนี้ยกเลิกไปเลยการประมูล e-auction ถ้าเกิดมันได้ต่ำกว่าความเป็นจริงมากนักเช่นท่านบอกเลยว่าห้ามต่ำกว่าประมาณ 10% หรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันลดต่ำมากเกินไปและมันเป็นกลุ่มซ้ำๆบางกลุ่มมาโครงการที่1ครับประมูลโครงการนี้บางกลุ่มมาโครงการที่2ครับ ในที่ประชุมก็ซักถามเขาว่าเอ๊ะ แล้วยี่ห้อกล้องเหมือนกันอีกไหม ยังไม่ได้ลงรายละเอียดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอยู่ในรายงานนี้ท่านที่เคารพโปรดดูนะครับ นอกจากนั้นครับข้อ9ครับการจัดซื้อกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในแต่ละประเภท ก็ยังมีราคาสูงครับ ผมถามผู้แทนจากกรุงเทพมหานครครับว่าลักษณะกล้องเนี่ยนะครับผมเป็นช่างภาพเก่าผมจะรู้เลยว่ากล้องลักษณะนี้ถ่ายกลางคืนได้เพราะใช้แสงอินฟราเรด กล้องลักษณะนี้แหงนหน้าขึ้นเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะมีจอยควบคุมได้ ราคามันแตกต่างกันครับท่านใช้ตรงวัตถุประสงค์ไหมเช่นถ้าท่านบอกว่าสำนักจราจรจะดูเรื่อง รถผ่าไฟแดง ผมถามต่อไปครับว่าแล้วท่านจะไปดูทำไม เพราะเมื่อท่านดูเสร็จท่านก็ต้องไปแจ้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจจราจร02แหละครับเอาจับด้วยนะป้ายแดงรถคันนี้ผ่าไฟแดงครับ ก็ผมถึงบอกว่ามันผิดตั้งแต่ต้นวัตถุประสงค์การใช้งานนี่ครับ แล้วถ้าเกิดมีอาชญากรรมท่านนึกภาพดูนะครับเจ้าหน้าที่เทศกิจหรือเจ้าหน้าที่เขตดูอยู่หรือเจ้าหน้าที่กทมดูภาพอยู่มีคนกำลังจะแทงละทำร้ายคนครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เห็นปุ๊บจากกล้องทำไงครับแจ้งห้องวิทยุของกทมครับกทมแจ้ง191ไหมครับหรือแจ้งผ่านฟ้าครับ ผ่านฟ้าแจ้งสนบกน3ครับบกน3แจ้งโรงพักครับโรงพักกว่าจะแจ้งสายตรวจกว่าจะไปถึงครับ ผมถึงบอกว่ามันแปลกเท่านั้นเองแหละครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ย ถ้าอนาคตครับประเทศไทยจะทำเรื่องนี้ควรจะคิดกันให้จบเป็นสารตะแล้วก็เอาเหตุผลที่ผมพูดเนี่ยไปใช้เป็นประโยชน์ครับกทมมีหน้าที่ดูแลเรื่องอะไรครับทางเท้าท่านดูแลท่านติดกล้องเรื่องทางเท้าไม่ให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายกันลุกล้ำทางอะไรอย่างนี้ท่านทำครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอาชญากรรมเรื่องอะไรต่างๆขั้นตอนมันซับซ้อนครับผมถามท่านผู้กำกับว่าเวลาคนแจ้งเนี่ยทำไงครับ1แจ้งตรงกับโรงพัก2หน่วยงานอื่นแจ้งมา กว่าจะประสานรถสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์ไปใกล้ได้ก็เรียบร้อยครับขโมยกลับบ้านเรียบร้อย ประเด็นต่อมาครับท่านประธานครับ การจัดซื้อใยแก้วนำแสงในข้อ10นะครับผมได้อภิปรายไปแล้วนะครับได้อธิบายท่านแล้วนะครับ 10.1 ครับเปรียบเทียบในท้องตลาดพบว่าราคา400 บาทเป็นราคาที่สูงเกินความจริง ก็อธิบายแล้วนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันครับว่ามันแพงเกินไป และที่สำคัญต่อไปนี้ท่านอย่าเอาอะไรไปรวมเลยครับ ถ้าท่านบอกหัวก็คือหัวมือก็คือมือครับแต่ท่านบอกว่าตัวประกอบไปด้วยอวัยวะ30กว่าชิ้น แล้วท่านตีราคาอย่างนี้เนี่ยมันดิ้นได้ครับ พอมันดิ้นได้ปุ๊บก็เกิดข้อคอรหา ท่านชัยวัฒน์พูดตั้งแต่ต้นครับผมท้วงเรื่องของการขนส่งครับ7 บาทต่อเมตรครับ เส้นนิดเดียวครับสายไฟเบอร์ออปติก และที่สำคัญก็คือว่าถ้านับเป็นกิโลหรือว่าเป็นเมตรเนี่ยนะครับรถบรรทุกรถปิกอัพ1คันเนี่ยขนได้เป็นหมื่นๆเมตรครับก็แสดงว่าค่าขนส่งที่ท่านชัยวัฒน์เนี่ยพูดเนี่ยยังถูกเลยครับผมคำนวณเนี่ยเที่ยวหนึ่งประมาณ 5-6-7 หมื่นบาท ถ้าท่านไม่รวมครับซื้อของท่านเหมาเลยโอ้โหทำล้านเมตรถ้าเป็นผมผมก็ส่งฟรีเหมือนกันแหละครับเพราะกำไรมันแทรกอยู่ในนั้นแล้ว การทดสอบก็เช่นเดียวกันท่านที่เคารพครับในข้อสังเกตนี่ก็พูดไว้นะครับว่า สายเนี่ยต้นสายปลายสายเนี่ยเวลาเราไปซื้อเขาซื้อโทรทัศน์ตั้งแต่ปลั๊กเสียบไปปุ๊บกว่าจะถึงเครื่องเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้เพราะมันมีมอก.คือมาตรฐานอุตสาหกรรมสายไฟเบอร์ออปติกของกทมก็มีเหมือนกันนะครับต้องผ่านมอก.ก็หมายความว่าผ่านกระบวนการทดสอบตั้งแต่ต้นทางการผลิตแล้ว เราก็ให้ข้อสังเกตต่อครับว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านไปคิดทำไมล่ะค่าทดสอบ ถ้าท่านแย้งอีกบอกว่าการทดสอบคือทดสอบตั้งแต่กล้องสายมอนิเตอร์เอ้า เวลาติดตั้งต่างๆเนี่ยซื้อของซื้อโทรทัศน์ติดในห้องประชุมสภามันก็ต้องทดสอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำไมไม่คิดรวมทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ 10,000 ตัวค่าทดสอบเท่าไหร่เมื่อทดสอบได้ใช้งาน ในที่ประชุมกรรมาธิการในรายงานนะครับท่านที่เคารพครับมีการอ้างว่าการทดสอบเป็นหลักการของกรุงเทพมหานครเช่น
ท่านจิรายุครับมีผู้ประท้วง เชิญท่านวัชระครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เช่นเดียวกับนายจิรายุห่วงทรัพย์ ท่านประธานครับ ผมได้ฟังนายจิรายุ อภิปรายมานานมาก การตอบคำถามของกรรมาธิการควรตอบให้ได้ประเด็น อย่าเยินเยอะอย่าอภิปราย แล้วไม่ควรอภิปรายซ้ำครับเพราะท่านได้พูดไปหมดแล้วในกรรมาธิการ ผมจึงกราบเรียนท่านประธานได้โปรดควบคุมการประชุมและบอกนายจิรายุห่วงทรัพย์ทักษิณพูดสั้นๆครับขอขอบคุณ
เราไม่ควร กระแนะกระแหนกันนะครับในที่ประชุม ก็ เชิญท่านจิรายุครับสรุปได้ก็สรุปไป
ท่านประธานครับสาระล้วนๆนะครับที่พูดแล้วก็ปรากฏอยู่ในรายงานครับไม่ถือสาครับคนหน้าดำจิตใจก็เป็นอย่างนี้ฮะ ชอบแขวะชอบจิกชอบกัดคล้ายๆตุ๊ดเขาทุกวันครับ ท่านประธานครับในส่วนประเด็นที่ผมได้อธิบายเนี่ยนะครับอยู่ในรายงานนี้ทั้งหมด15
ท่านจิรายุครับประท้วงแล้วผมว่าทั้งคู่ทั้งสองท่านนะครับ พูดเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดีกว่า เชิญครับท่านประท้วงเรื่องอะไร
ท่านประธานที่เคารพ ผมวัชระเพชรทองบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ ขอประท้วงนายจิรายุห่วงทรัพย์ ผิดข้อบังคับข้อ61วรรค2ท่านประธานครับ ต้องถอนคำว่าชอบกัดครับ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกัดไม่ได้ครับ เสียดสีชัดเจนครับ และสส ไม่ใช่สัตว์ที่จะมากัดกันในสภาครับฉะนั้นขอให้ถอนคำว่ากัดครับ
ท่านจิรายุครับถอนแล้วจะได้อภิปรายต่อครับมันก็เหมือน
ท่านประธานครับผมถอนคำว่ากัดนะฮะคำว่าจิกคำว่าตุ๊ด
เอาเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดีกว่าครับ
นะแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นว่าท่านไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษในการตั้ง
เอาเรื่องอภิปรายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดีกว่าไม่งั้นผมไม่อนุญาตทั้งคู่นะผมจะให้นั่งทั้งสองคนนะครับ เชิญครับ
เมื่อกี้ค้างเรื่องของการทดสอบของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ผมอภิปรายเนี่ยพี่วัชระเพชรทองของผมเนี่ยถ้าตั้งใจฟังและเข้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยท่านจะเข้าใจว่าผมอภิปรายในส่วนความรับผิดชอบของกรรมาธิการที่ปรากฏอยู่ในนี้ ท่านไม่ได้ฟังท่านเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เองนะครับ ท่านประธานครับเรื่องของกทมเนี่ยนะพูดถึงเรื่องการทดสอบ
ท่านจิรายุครับเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับอภิปรายไปไม่ได้หรอกครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เช่นเดียวกับนายจิรายุห่วงทรัพย์ ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกได้ทำผิดข้อบังคับข้อ 61 อีกครั้งหนึ่ง กล่าวหากระผมว่าไม่ได้ฟัง ท่านรู้ได้อย่างไรว่าผมไม่ได้ฟัง เพราะการที่ท่านได้อภิปรายมีการถ่ายทอดในบริเวณรัฐสภา แม้ว่าผมไปนั่งเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องชายชุดดำในห้อง
เอาเรื่อง CCTV ก่อนครับ เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องอื่นอย่าเพิ่งพูด
ท่านประธานครับขณะที่ผมนั่งเป็นประธานผมสั่งให้เจ้าหน้าที่สภาเปิด โทรทัศน์ของท่านประธานเนี่ยครับฟังตลอดเวลามีสองหูก็จริงครับแต่ฟังสองทิศทางเลยครับเพราะฉะนั้นฟังนายจิรายุห่วงทรัพย์มาโดยตลอดและฟังจนกระทั่งเดินเข้ามาในห้องประชุมแห่งนี้สรุปว่าผมฟังทุกถ้อยคำที่นายจิรายุได้พูดมาจะมากล่าวหาว่าผมไม่ได้ฟังไม่ได้ครับเป็นการดูถูกเหยียดหยามและเสียดสีกับผมครับ
ท่านเจยุครับทั้งสองท่านนะครับกรุณาทั้งคู่ครับผมว่าประชาชนฟังท่านทั้งสองคนนะครับ ทราบดีว่าท่านแต่ละคนทำอะไรครับเชิญต่อครับเอาในประเด็นครับถ้านอกประเด็นผมตัดไม่ให้พูดทั้งคู่แล้วครับ
ครับท่านประธานครับท่านวัชระเพชรทองฟังครับ เรื่องต่อมาท่านประธานครับข้อ10เนี่ยนะฮะ การเป็นข้อสังเกตไม่ได้หมายความว่ากทมจะต้องเอาไปตีพิมพ์หนังสือก่อนที่กรรมาธิการจะรายงานแบบนี้แล้วก็ แจกไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเราเขียนบอกว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยควรจะแยกสายก็สายประกันก็ประกัน ไม่ใช่ว่าเอาทุกอย่างมารวมกันหมดแล้วบอก400 บาทอย่างนี้ไม่ได้ครับ ประเด็นต่อมาครับข้อ12ครับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ส่งเรื่องถึงปปช.ให้ดำเนินการครับเนื่องจากพบสิ่งผิดปกติอันเป็นความผิดต่อหน้าที่ราชการของกรุงเทพมหานครรายละเอียดผมไม่พูดนะครับเดี๋ยวท่านก็จะประท้วงต่ออีก แต่ว่าที่น่าสนใจต่อมาครับก็คือว่า ในกรณีติดตั้งกล้องโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ควรนำบรรทัดฐานของกรุงเทพมหานครไปใช้กับทั้งประเทศครับ และมติของที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญครับฟันธงชัดเจนครับว่ามีสิ่งผิดปกติ แล้วก็มีรายละเอียดมากมายที่อยู่ในเล่มนี้ครับ แต่ผมก็ผิดหวังครับว่าพยายามจะบอกว่าเป็นการเมืองไม่เกี่ยวเลยครับการเมืองเลยเรื่องนี้ตั้งแต่ผู้ว่ายังไม่หมดวาระ2 ปีกว่า แล้วก็เข้าสู่สภามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับผ่านมาปีกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำความจริงก็คือ1กรุงเทพมหานครยอมรับว่ามีกล้องปลอมหรือว่ากล้องหลอกหรือว่าดัมมี่จริงครับ เรื่องต่อมาก็คือการจัดซื้อมันผิดปกติครับ เรื่องต่อมาก็คือว่า ควรจะส่งเรื่องนี้ต่อปปช.ครับเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายท่านประธานครับในความเห็นของผมและมติของกรรมาธิการแล้วก็ตอบท่านสมาชิกหลายท่านนะครับว่า ตามที่ท่านได้ถามตั้งแต่ต้นครับผมก็พยายามจะอธิบายตามข้อมูลที่ท่านได้ถามมาครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่านโกวิทท่านยกมือก่อนครับท่านพุทธิพงศ์ครับท่านโกวิทท่านยกมือ เอาท่านธนาจะเอาไงฮะ เชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพพุทธิพงศ์ปุณกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ผมได้อภิปราย ไปในเบื้องต้นนะครับในตอนแรกแล้วก็มีท่านกรรมาธิการหลายท่านได้ลุกขึ้นมากรุณาตอบผมในอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ผมก็รับฟังครับไม่เป็นไรเพราะก็ทำงานร่วมกันมาหลายสัปดาห์เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านจิรายุ ห่วงทรัพย์นะครับได้ กล่าวชื่อผมฮะแล้วก็บอกว่าผมโกหก นะครับในเรื่องที่บอกว่าหลังจากที่มีการดำเนินการหรือมีการตรวจสอบกันขึ้นมาเนี่ย ทางกทมได้มีการชะลอท่านบอกว่าผมโกหกไม่ได้มีการชะลอใดๆทั้งสิ้น ผมขออนุญาตท่านประธานสั้นๆนะครับ จดหมายที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นบันทึกข้อความลงนามในวันที่ 25 ตุลาคม 2554 เป็นเรื่องขอชะลอดำเนินการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV เดี๋ยวผมจะฝากจดหมายฉบับนี้ให้ท่านประธานไปนะครับ ลงนามโดยท่านรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครธีรชนมโนมัยพิบูลรักษาปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าการกรุงเทพมหานครรวมทั้งท่านปลัดกรุงเทพมหานครได้ชะลอจริงตามที่ผมได้ข้อมูลแล้วก็นำเสนอสภาแห่งนี้ไปทั้งหมด 12 รายการ แล้วก็อีกฉบับหนึ่งครับลงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2554 เช่นกัน เรื่องขอชะลอการดำเนินการติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ของกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมอีก 2 รายการทั้งหมด 14 รายการก็ชะลอไปหลังจากที่กรรมาธิการของสภาได้มีการตรวจสอบไปผมก็ได้ข้อมูลตรงนี้ครับผมก็เลยเอามาอภิปรายว่าได้หยุดไป นะครับแล้วเมื่อกี้ท่านจิรายุบอกว่า ผม โกหกหรือพูด ไม่เป็นความจริงผมก็ขออนุญาตแล้วเดี๋ยวผมซีล็อกส่งให้ท่านประธานส่งให้กรรมาธิการถ้าจะได้เห็นว่าผมก็พูดตามนี้ครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับแล้ว
มอบเอกสารให้ผมก็แล้วกัน
ท่านจิรายุ ถ้าจะกรุณาให้ท่านประธานช่วยถอนก็ได้ครับถ้าเดี๋ยวผมจะส่งอันนี้ให้ผมไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นเพียงแต่ว่าผมก็ดูตามเอกสารที่ได้มาลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็ขออนุญาตท่านประธานเท่านี้ก่อนครับ
ครับ เอาให้เขาพาดพิงก่อนครับทีละท่านครับทีละท่าน เชิญท่านจิยุพาดพิงอะไรฮะเรื่องไหน
ทีละประเด็นท่านประธานครับ ท่านประธานครับทีละประเด็นนะครับผมไม่ได้เจตนาจะไปบอกว่า พี่พุทธิพงศ์จะไปโกหกอะไรนะครับแต่ผมบอกว่าข้อมูลเนี่ยไม่ว่าท่านผู้ว่ากทมหรือท่านเนี่ยต้องมีใครพูดโกหกสักหนึ่งคน ที่ผมพูดอย่างนี้เมื่อกี้ท่านอธิบายบอกว่ามีจดหมายจากกทมเนี่ยลงวันที่13พฤศจิกายนนะครับ แต่ท่านที่เคารพครับ สภาเราอนุมัติที่มีการยื่นยติขออภัยที่เอ่ยท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านสถาพรเนี่ย ในวันที่23พฤศจิกายนนะครับ คือท่านจะประกาศชะลออะไรมันไม่เกี่ยวกับสภานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงอธิบายชัดเจนว่า1มันไม่เกี่ยว และ2ก็คือท่านผู้ว่ากทมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวันที่28ตุลาคมปีนี้นะ ว่าท่านทำเสร็จแล้ว 20,000 ผมก็พูดข้อมูลตามข้อเท็จจริงไอเอกสารท่านเนี่ยผมเคยเห็นครับเขาสั่งชะลอเพราะมีคนไปสืบทราบได้ว่ามันมีกล่องปลอมมันมีกล่องหลอกแต่ไม่เกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรครับก็ขออนุญาตชี้แจงในประเด็นนี้ครับท่านประธานครับ
เอาท่านพุทธิพงศ์ชี้แจงพาดพิง